เราไม่ถนัดตอน jerk ไงเราไม่ชินแต่จริงๆเราถนัดมือขวาแล้วพี่ดูก็รู้เนี่ย ยังไม่มานะครับอยู่ๆก็พามาตก <laughs> มาให้พี่ไถ อุ้ยคันยังไม่งอเลยอัดอีกอัดอีกอัดอีกงัดขึ้นมาค่อยๆงัดค่อยๆค่อยๆงัดขึ้นมา ตอนนี้คันนี้แข็งหน่อยนะ36เอาไหมตัวเนี้ย เอากลับบ้านไหมหรือเอาไง ไม่เอา
ไปก็ได้หรือว่าแล้วแต่พี่ครับ
แล้วแต่เราเลยปลาเราอะปลาเราแล้วเปิดนะเราเปิดนะโอ้โหตัวนี้นะครับพา น้องเอ็มมาตกนะครับเจอที่ท่าเรือเมื่อกี้ได้เลยนะครับปลาสละชูขึ้นมาหน่อยนิดนึงเอาเรียกว่า double spot queenfish หรือ ปลาสีเสียดนะสีเสียดนะตัวนี้จะไม่เหมือนปลาสละนะครับจะต่างนี่จะตัวเล็กกว่านะครับตัวนี้สุดยอดเลยตัวแรกออกเลยครั้งแรกในชีวิตนายเอ็มตัวนี้
ครับ
ตัวนี้คือจริงเอ็มอะมาขอถ่ายรูปแล้วก็บอกว่าเฮ้ยมาคนเดียวน้องมาช่วยพี่ถ่ายรูปหน่อยสรุปว่าเนี่ยมาถ่ายให้เอ็มแทนให้เอ็มตกด้วยตัวหนึ่งได้มาเลย สีเสียด นะ